สวัสดีนะจ๊ะ อี พี ที่สามหนึ่งสามมาแล้วค่ะกับนะคะคุณขาดีไซน์ลายผ้านะคะสวยๆเก๋ๆแบบนี้เลยนะคะปลายแขนจะเป็นการตีเกล็ดนะคะ เออมันเป็นสีขาวเนาะคุณอาจจะเห็นไม่ชัดเป็นการตีเกล็ดนะคะเป็นแขนข้อศอกค่ะพี่บีอกเพียงแค่นะคะ สี่สิบสองนิ้วเท่านั้น สี่สิบ สี่สิบสอง ตอนนี้กำลังใส่งานอกห้าสิบอยู่นะคะถ้าคุณลูกค้าท่านไหนชื่นชอบคุณลูกค้าท่านไหนนะคะสนใจลายผ้ารุ่นนี้ดีไซน์ลายรุ่นนี้นะคะคุณขาทักน้องแอดมินมาได้เลยเรามาดูสีกันค่ะคุณพี่บีบีนะคะสีเขียวค่ะ พี่บีใส่ขาวนะจ๊ะตัวนี้เราเรียกเขียวเป็นมัทฉะนะ เป็นเขียวมัทฉะนะคะเป็นสีขาวตัดนะคะกับสีมัทฉะถ้าใครชื่นชอบแจ้งได้เลยนะคะสีเขียวค่ะ ตามมาด้วยนะคะ สีโอรสค่ะรุ่นนี้เลย เป็นโอรสนะคะตัดด้วยกิ่งก้านสาขาน้ำเงินนะคะเป็นสีกลมค่ะถ้าใครชื่นชอบคอลเลกชันรุ่นนี้สีนี้แจ้งนะคะโอรสมาได้เลยค่ะตามมาด้วยค่ะคุณสีแดง ตัวนี้เราเรียกนะคะสีแดงจ้ะ นี่นะคะอย่างที่บอกว่าแขนจะเป็นนะคะกิมมิคเล็กๆเพิ่มความเด่นความเก๋ให้กับตัวเสื้อนะคะคือสีแดงค่ะสีดำนะจ๊ะแล้วก็ตัวนี้เราเรียกเป็นเขียวเขียวหัวเป็ดนะคะคุณขามีด้วยกันทั้งหมดหกสีด้วยกันส่วนพี่บีใส่คือนะคะสีขาวค่ะใครชื่นชอบใครสนใจนะคะคอลเลกชันรุ่นนี้สีไหนสีอะไรนะคะทักน้องแอดมินมาได้เลยกับนะคะดีไซน์ลายผ้าสวยๆแบบนี้ถ้าใครสนใจนี่เลยค่ะ อี พี ตามนี้นะคะอย่าลืมสามหนึ่งสามแล้วนะคะงานผ้าไหมอิตาลีอกห้าสิบนิ้วความยาวยี่สิบเก้าคุมสะโพกแน่นอนนะคะคุณกับคอลเลกชันรุ่นนี้ค่ะลิงก์ ไลน์ แอดและเบอร์โทรอยู่ใต้ล่างนี้นะคะอย่าลืมแจ้งน้องนะสำคัญที่สุดคือ อี พี เลยค่ะคุณขาแล้วมาจะเจอนะคะกับพี่บีนะคะในคลิปแบบนี้ได้ทุกวันพี่บีมีคลิปแบบนี้ลงให้คุณลูกค้าทุกวันนะคะตามมาด้วยไลฟ์สดค่ะพี่บีมีไลฟ์สดนะคะจันทร์นะคะคุณขาถึงวันเสาร์เลยช่วงประมาณแปดโมงนะคะแปดโมง แปดโมงครึ่งโดยเอ่อแปดโมงโดยประมาณนะคะแล้วเราจะจบไลฟ์ประมาณสิบโมงหรือสิบโมงเศษๆทุกวันค่ะคุณขาแล้วจะเจอกับพี่บีนะคะไม่ว่าจะเป็นคลิปไลฟ์สดเราเจอกันนะคะสวัสดีค่ะ